สวัสดีค่ะ JK Scotland ไทย เราก็จะมา พูดกันถึงเรื่อง เมียฝรั่ง ทำงานนะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องความคิด คิดผิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนยังไง มาดูกันนะคะ ว่าความคิดเราเนี่ยมันสำคัญยังไง คือการทำงานเนี่ยนะคะ การทำงาน ว่า บรรดา อันนี้มันแล้วแต่คนเลยนะคะ แล้วแต่ ว่าเมียเป็นเมียฝรั่งแล้วเนี่ยจะทำงานหรือไม่ทำงานมันขึ้นอยู่ แล้วแต่ แต่ละบุคคล ว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะ แล้วแต่เลย โดยในความคิดของเราคือทำงานมาทั้งชีวิตทำงานมาทั้งชีวิต ถ้าไม่ทำอยู่ได้ไหมอยู่ได้ อยู่ได้ ครอบครัวเราเนี่ยอยู่ได้ไม่เดือดร้อน ลำบาก เรานู่นนี่นั่น ทำงานทำไม เราคิดในแง่บวก ให้คิดบวก การทำงานของเราทำไมเราถึงทำงาน ทำงานของเราเพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพ การทำงานคือได้ออกกำลังกาย เราก็ไม่คิดว่าเราลำบากแล้วใช่ไหมคะ เราได้ออกกำลังกาย เราได้เดิน คือเราทำงานในงานของเราเนี่ย คือเราทำงานhousekeeping ใช่ไหมคะ แม่บ้านโรงแรมเนี่ย เราทำงานที่โรงแรม housekeeper housekeeping เนี่ยแหละ อันก็คือแม่บ้านเนี่ยแหละค่ะ เราก็ถือว่าเอาทำไมขอให้เป็นงาน งานที่นี่งานอะไรก็ได้ ขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งของคนที่มีงานทำมันจะทำให้เรามีคุณค่ามีราคานะคะ เราทำงาน แล้วเราก็ได้สังคม ได้เพื่อนร่วมงานได้ให้คนรู้จักให้คนที่ได้เพื่อนร่วมงาน ให้คนที่เขาแบบเชื่อถือเรา แล้ว ได้เครดิต ได้เครดิตยังไง คือได้เดินบัญชีแบงค์ได้ มีเงินของตัวเอง ในคติครอบครัวเราครอบครัวอื่นเป็นยังไงเราไม่ทราบนะคะ เงินเราคือเงินเรานะคะ คือเราก็เขาไม่มายุ่งนะคะทำงานแล้วแต่ละครอบครัวนะคะ เราไม่อเมริกันแชร์นะคะ เราก็คือ ทำแล้วเราก็เขาก็ดูแลรับผิดชอบอยู่แล้วในตรงนั้น แต่เราทำเราก็ได้ของตัวเองนะคะ เราจะใช้เราจะเก็บเราจะออมทั้งหมดหรือเท่าไหร่มันก็ไม่ต้องไปยืมจมูกคนอื่นหายใจ พยายามช่วยเหลือตัวเอง ตั้งหลักของตัวเองทำตัวเองให้มีคุณค่า เขาก็จะยอมรับในตัวเราไม่ว่าสามีญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงาน คนในชุมชน ใน area ที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ มีคนรู้จัก เดินไปทางไหนเขาก็จะรู้จักเราในเมืองเล็กๆที่เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้เป็นแบบว่า มีใครมาดูถูกโรงแรมที่นี่ แล้วเราได้ทำงานที่นั่นทุกคนก็รู้จักว่าเราทำงานที่นี่เพราะเราทำมา7 ปีกว่าแล้วนะคะทำที่โรงแรมที่นี่ที่เมืองเล็กๆเนี่ยค่ะ เรียนรู้ได้ แต่ถ้าเราไม่เอามาลงมือทำเราจะเสียค่าเรียนสูงแค่ไหน professional ขนาดไหนที่มาสอนเรา แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเราไม่ลงมือทำจะลงมือทำทั้งที่พร้อมหรือไม่พร้อม หรือเราไม่มีอุปกรณ์ หรือไม่มีอะไรก็ลงมือทำไปก่อนนะคะ อะไรที่ทำได้ ลงมือทำค่ะ อย่าคิดว่าตัวเอง ไม่มีนั่นไม่มีนี่ คือชอบอะไรมุ่งไปทางนั้นค่ะ มันจะทำให้ทำแบบมีความสุข ทำงานนั้นแบบมีความสุข ไม่ทุกข์ ไม่เบื่อ มันจะทำให้เรา confident เนาะ คือถ้าเราชอบแล้วเราก็ทำไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำออกมาดีเด้ มันก็จะ happy มีความสุข ถ้าทำงานออกมาแบบมีความสุข แล้วมันก็จะทำให้เราลืมตาตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็อยากจะไปทำงาน มันจะไม่เบื่อ มันจะไม่รู้สึกเหนื่อยด้วยค่ะ บางทีมันก็รู้สึกเหนื่อยนะหลักแต่เราก็จะเหมือนว่า มันก็ได้สิ่งตอบแทนมาไง ได้เงิน ได้สุขภาพ ได้อะไรที่ happy มีเพื่อน ได้ภาษา ได้ไปพูด ได้ไปคุยอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราได้ ให้คิดในแง่บวกนะคะ คิดในแง่ดี คิดในแง่ว่าเราไปทำงานแล้วเราได้อะไรมาจากตรงนั้น อย่าคิดว่าไปแล้วมันเหนื่อย มันด้อยค่า ไม่มีราคา มันเป็นงานที่ไม่ สูงส่งไม่ อย่าไปคิดลบนะคะ คิดบวกค่ะ คิดบวก คิดว่าเราไปแล้วเรามีคุณค่า เรามีบวก ให้คิดมันก็จะทำให้เราไม่เหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อย มันก็ทุกสิ่งอย่างค่ะ อะไรก็ได้ ขอให้ลงมือทำแล้วเราก็จะสำเร็จนะคะ ไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเรามาบางงานเราไปถูกทาง คุณก็จะเจอทางลัด ถ้าเราคือเราก็คือถ้า ไตร่ตรองศึกษาอะไรไปคือดู ศึกษาไปในเท่าที่ศักยภาพของเรามี เราก็ลงมือทำไปเลย คือลงมือทำจากที่หนึ่งสมองเนี่ยค่ะสองมือเรานี่แหละสองเท้าเนี่ยแหละค่ะ ที่เรามีอยู่เนี่ย สิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยแหละค่ะ ลงมือทำไปก่อน สักวันหนึ่งเราก็จะ success จะสำเร็จนะคะ ให้คิดบวก ให้มองในแง่ดีทำอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเราถนัดเราอยากจะทำเราก็ทำแบบเล็กๆน้อยๆของเราไปก่อนนะคะ ให้ทำแบบมีความสุขแบบสนุก happy อันเนี้ยแหละค่ะเราก็วันนี้ก็มาฝากในข้อคิดตรงนี้นะคะ ไว้ว่า เวลาความคิดเนี่ย เวลาเราคิดผิดในชีวิตเราก็จะเปลี่ยน ให้คิดแบบให้คิดบวก เราจะมีพลังนะคะ เหมือนว่าเราทำงานเราก็โอ๊ย มันไม่ได้เหนื่อยหรอกมันได้อะไรตั้งหลายอย่าง เนี่ยเราถึงบอกว่าเป็นเมียฝรั่งทำไมถึงต้องทำงานทำค่ะทำได้เงินทำหมดละค่ะงานอะไรก็ได้ เราไม่ยึดติดนะกับสิ่งที่ผ่านมา เราไม่เคยยึดติดกับสิ่งที่เราผ่านมา 20-30 ปี ถึงเราจะนั่งนับเงินอยู่กับแบงค์นั่งอยู่มันก็คืออดีต มันคืออดีต เราไม่เคยไปย้อนถึงว่าทำไมเราไม่ได้ทำงานดีๆอะไร เราไม่เคยไปคิดเราตัดออกไปเลยค่ะ นั่นมันอดีต เราเอาปัจจุบัน ปัจจุบันเนี้ยศักยภาพเรามีแค่ไหน เรามีแค่นี้ไง เรามีแค่นี้แหละ เราทำได้แค่งานไอ้เนี่ยแหละแม่บ้านโรงแรม housekeeping อะไรเนี่ยแหละ เราอะไรที่มีให้เราทำเราทำไปก่อน งานแค่นี้มันก็คือสิ่งที่เราภูมิใจแล้วนะคะ ในชีวิตเราเนี่ย มันมีค่าสำหรับตัวเรามากที่ทำให้เรามีวันนี้ ที่ทำให้เรายืนอยู่ตรงนี้ เราจึงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ณวันนี้นะคะ อันนี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะคะว่าให้คิดให้ happy ให้คิดบวกกับงานที่ทำทำแบบมีความสุขแล้วสนุกนะคะ แล้วมันจะผ่านไปเร็วมากในแต่ละวัน มันจะผ่านไปว่าวันนี้ผ่านไปแป๊บหนึ่งตื่นเช้ามาจะ happy ตื่นขึ้นมาอยากแต่จะมาทำงาน นี่แหละค่ะคืออยากให้ทุกคน happy มีความสุขนะคะในทุกๆวัน คลิปนี้ก็ฝากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง JK Scotland Thai ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ